โอ้ยโอ้ยลูก
สวัสดีครับ <laughs> สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ
เกิดอีหยังขึ้นได้ยินข่าวว่าคือสิ
โอ้ย มันเงียบ เงียบแล้วบัดนี้แม่ก็เลยว่าโอ้ย สิจั่งใดว่าสิพากันไปหาที่แถวใด อั่น มันจะค่อยสิได้
ตรงนี้มันเงียบเหรอครับ
นั่นมันเงียบเออ เงียบหมดทุกคนเลย เงียบทุกร้านเลยลูกเอ้ย
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้ขายดีเลยเนาะ
เออ แต่ก่อนขายดีมาก คนเต็ม แต่ก่อนน่ะ เดี๋ยวนี้เที่ยงมาก็บ่ค่อยมีคน
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ป้าศรี
ก็ถู ๆ ไถ ๆ ไปทีละพอได้ปลดหนี้ปลดสิน บ่เคยเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ปีเนี้ย บ่เคยเป็นหนี้
ปกติป้าศรีไม่มีหนี้นะ
ไม่มีหนี้มีสินไม่เคยเป็นหนี้เออมีปีนี้เออ
เพิ่งจะมีมีมีหนี้ หลังๆมานี่แหละ กลัว กลัวป้าศรีจะหายไป เอางี้ดีกว่า ไปตำที่เทวาลัยให้หน่อย เหมาคือเก่า เหมายกร้านแล้วก็ไปตำที่เทวาลัยเลย เดี๋ยวจะให้แมทธิวบอกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เหมาทั้งร้านแล้วป้าศรีก็ไปตำให้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
เอาไปเลี้ยงพนักงานทั้งหมดเลย
จ้ะ จ้ะ
เหมือนเดิม อยากให้ป้าศรีอยู่นานๆ ไม่อยากให้ไปไหน ห้ามไปไหนนะ <laughs> ห้ามไปไหนนะ โอเคไหม
ไม่ไปไหน
สวัสดีครับอุ๊ยมาถึงแล้วเหรอ
นัดนี่
อ๋อ ได้ได้มากี่ตัว ได้ไก่มาเยอะไหม
สี่ถาด
โอ้โห ทุกคนวันนี้เราให้ป้าศรีมาที่เทวาลัยเหมาส้มตำมาเลย เพราะว่าวันนี้จะมาตำปาร์ตี้เล็กๆก่อนปีใหม่ <laughs> ได้อะไรมาบ้างครับ
เปิดดูเลย
โอ้ไก่ย่างมากี่ตัวครับ กี่ไม้โอ้
โอ้สามสิบไม้ลูก
ถ้าสมมุติร้านป้าศรีอะปลาดุกคือ number one เนี่ยสำหรับอาจารย์นะปลาดุกคือ number one คำว่า number one หมายความว่า กินย่างอะก็อร่อย แล้วก็เอาเขาเรียกอะไรนะ เอาไปลาบ ลาบปลาดุกดิเนาะ ลาบปลาดุกป้าศรีอร่อยมาก มีตับไก่มาด้วยอุ้ยมีลาบปลาดุกด้วย
น้ำตก จ้ะ ให้หนู
ทุกคนครับ
หนูชอบทานไงลูก
นี่ป้าศรีรู้ใจ รู้ว่าอาจารย์ชอบ แล้วป้าศรีก็เอามาให้นี่ลาบปลาดุกของป้าศรีอร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยจริงๆ อร่อยทุกเมนูนะครับ อันนี้ต้องเอาไปเผื่อซอเว
อันนี้ชอบ โซเวชอบมากเลย
ซอเวชอบมาก ซอเวซื้อเป็นประจำ แล้วก็ต้องซื้อกับป้าศรีเท่านั้น
ถูก
เพราะว่าชอบมาก แล้วทุกคน
จ้ะ อันนี้
เดี๋ยวตักให้ดูหน่อยครับ นี่นะ นี่คือน้ำยาของป้าศรีนะครับทุกคน
จ้ะ
ตาแสบบออืมน้ำลายแตก ตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
<laughs>
น้ำลายไหลแต่เช้าเลยอ่ะ ดูสิ อืมตาแสบแห้ง ใครจะเป็นคนเจิมตำส้มตำครกแรกเหรอวันเนี้ยบ่ได้ <laughs> เอาเช้าเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะงั้นเปิดเปิดเลิกเปิดชัยเอาส้มตำสำหรับครกแรกมา
อืม
โน <laughs> ตำครกเดียวก็พอ
โอ้
เหมาป้าศรีบ่อยมากเลยนะ เราเหมาให้ป้าศรีมาตำให้ให้เด็กๆทานบ่อยมากเลยนะครับ แต่จะบอกเป็นนัยสำคัญว่าป้าศรีห้ามไปไหน <laughs> ได้ยินข่าวว่าป้าศรีจะเลิกขายนี่งอนมากเลยนะนี่ งอนมากเลย
ป้าท้อไงลูก ท้อมาก
เนาะ คนไม่เคยเป็นหนี้เนาะ
อืม
แล้วตำอยู่ตรงนั้นน่ะ ค่าที่มันแพง แล้วลูกค้าอยู่ดีๆก็หายไป แล้วป้าศรีก็แบบกลายเป็นคนเป็นหนี้ แล้วก็ท้อทันทีเลย ไม่ท้อหรอก
<chuckles>
มันเป็นช่วงจังหวะของชีวิตเนาะป้าศรีเนาะอืม
จ้ะ
เดี๋ยวมันก็ดี
อา เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละลูก
อืม
ช่างมันเถอะ ชีวิตของ ของคนมันมีขึ้นมีลง
อืม
อืม
ช่วยตัด ช่วยจัดร้านด้วย
จ้ะ อืม นี่นะ อัน อันนี้ให้หนู หนู
ขอบคุณครับ
หนูจะได้เอ่อ มันอร่อยก็หนูชอบมากเลยเนี่ย <laughs> จำ
ป้าศรีจำได้หมดนะว่าอาจารย์ชอบอะไรบ้าง
เออ ที่จำได้หมดทุกอย่างว่าชอบอะไร ชอบอะไร ที่จัดมาให้
จำได้ยังครับ
จำได้แล้วลูก
มา เริ่มเลยนะ นี่เดินเข้ามาในเทวาลัยปุ๊บ ได้ตำส้มตำเลย <laughs> ปึ๊บ โคกแรกตำให้เอ็มนะนี่ เผ็ดไหมเอ็ม เผ็ดเท่านั้น เผ็ดๆนะ ปึ๊บ
ตำจากอาจารย์ส่งท้ายปี
ส้มตำส่งท้ายปี แล้วก็วันนี้บินไปญี่ปุ่น กลับมาจากญี่ปุ่นไปอินเดียต่อ ไปเรียนต่อ ไปเรียนวิชาต่อที่อินเดีย แล้วก็ไปทำพิธีด้วย พิธีใหญ่เลยนะครับ กลับมาจากอินเดียน่าจะประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มกรา วันนี้อากาศดีมากเลยเนาะ ได้ยินแบบได้บรรยากาศลมพัดแบบนี้ไหมครับ อยากไปไหนรู้ไหม
คือ
อยากกลับบ้าน
คือบะ คือบ้านเราคัก คันมีเสียงนกนี่เนาะแฮ่งนัก <giggles>
ใช่ บรรยากาศเหมือนแบบบ้านเราตอนที่หน้าหนาวเลยอะ ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้หนาวๆตอนเช้านะ
จี่ข้าวจี่ <laughs> จี่ข้าวสาทาไข่ <laughs>
จีเข่า จีเข่ากับปลาแดกบอง อุ๊ย กลับบ้านไปจีข้าวดีกว่า
อืม
ปกติแล้วอาจารย์อ่ะไม่ได้กลับบ้าน ช่วงปีใหม่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน เพราะว่าช่วงปีใหม่อ่ะส่วนมาก มักจะปฏิบัติธรรมอยู่บ้าน หรือว่าไปปฏิบัติธรรมที่ อ่า กับครูบาอาจารย์นะครับ แต่ว่าปีนี้เรารู้สึกว่าตั้งใจว่าอยากจะกลับบ้านไปหาแม่ เพราะว่าด้วยความที่แม่อายุเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตใช้เวลากับแม่ให้ได้มากขึ้นที่สุด ก็เลยตั้งใจจะกลับบ้านเวลาที่อาจารย์ตำส้มตำอะครับ ชอบตำให้แบบปรุงน้ำให้มั่นใจก่อนว่ามันอร่อย แล้วค่อยเอาเส้นลง เพราะว่าถ้าเอาเส้นลงแล้วเราปรุงยังไม่ได้อะครับ กลัวส้มตำมันจะไม่กรอบ แล้วก็มันจะแก้ยาก เพราะฉะนั้นอะ มีสอนซิมบ่ครับภาษีครับ ให้แม่ทิวชิมให้ก่อน ทิว ชิมลองดู
หน้าตาดี ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ใช่
เอาคือแม่นเถอะ
เป๊ะ
เป๊ะแล้วอ่ะ ลงเส้นเลยเห็นไหม อันนี้เส้นป้าศรีสับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จึ๊บ อร่อยไหมเห็นไหมล่ะแมทธิวบอกว่าอร่อย บาทแรกแหกมานเจิมโคกแรกครับเดี๋ยวต่อไปเนี้ยเด็กๆเขาก็จะมาลุยกัน เรียบร้อยทุกคนครับ เฮ้ยตาแสบแท้ น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ให้คุณจิราพร อ่ะจิราพร โอ้ยน่ากินมากเลย
กินให้หมดนะ
ที่เหลือเด็กๆจัดการเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปบอกเด็กๆให้มากินส้มตำก่อนไป ไป นี่คนมาแก้บนองค์ปู่อีกแล้วเห็นไหม คนมาแก้บนทุกวันเลย กินข้าวกันยังนี่ครับกินยัง ฝั่งนี้กินยัง มีอะไรเร่งรีบอยู่ไหม พอมีเวลาไปตำส้มตำกินกันเองไหมเหมามาให้แล้วไป ครับไปไปลุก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 ไปกินส้มตำเร็ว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  เร็วเร็วลุกลุกลุก เดี๋ยวไก่มันจะเย็นก่อนเขาไม่ได้เอาเตาย่างมาด้วย ไป นี่ร้านพร้อมแล้วเชิญครับ มาเด็กๆลุยเลยแล้วแล้วฝั่งเนี้ยเขาไม่กล้าเข้ามาตำกันสักคนเลยอ่ะ อ่ะแมทธิวมาประจำการเร็ว ปลาร้าปลาแสกปลาสีคืออันดับหนึ่งนะ มาดูครกแรกของแมทธิวกัน
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หา เอา
อันร้านใดขายดีต้องทับพี่ต้อง
เออ
ขาดเครื่องนะครับ
เออทำไมต้องตัดครึ่งอะครับ
แสดงว่าขายดี ไม่เวลาเราคั่ว
หรือว่ามันหาย
ปุ๊บ
มันหายไปเอง
ไปเอง
มันหายไปเอง
อ๋อมันอยู่ในร่างกายเรานี่แหละ <laughs> อ่ะทัพพีนี่ใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ ทัพพีกุนๆกินกินนี่
เนี่ย
นานแค่ไหนแล้วครับ
อันนี้หาก็ได้สามเดือน ไก่นั่นก็ สามเดือนสี่เดือน
สามเดือนหายไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
สามเดือนสี่เดือน
อุ้ยสามเดือน
แสดงว่าขายดีพี่น้อง
เออ
อ่า นี่ แต่แมทธิวเขาเคยเปิดร้านขายส้มตำมาก่อนนะ
แต่ว่า อ่า ขายดีจนเจ๊งครับ
แต่เขาขายดีแล้วเขาทำกับข้าวทำอร่อยมากแต่ที่เลิกเลิกเพราะอะไรแมทธิว
มันมันเหนื่อยฮะ
มันเหนื่อย
มันทำมาทำคนเดียวครับ
มันมีงานไหนที่ทำแล้วไม่เหนื่อยด้วยเหรอ
ไม่มาทำคนเดียวแล้วมันรู้สึก
อ๋อตอนแรกตั้งใจว่าตำไปสักพักหนึ่งแล้วจะมีแฟนมาช่วย
ใช่ครับ
แต่ตำไปตำมาไม่มีใครมาจีบเพราะตำอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ขายของเหรอ ไปนู่นเลยครับ
เอาจริงๆปะ เอาจริงๆปะ คนจีบเยอะมากแต่เขายังไม่พร้อมกับการมีคู่
อุ้ยไม่มีใครมาจีบเลย
ต้องทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไหมครับ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะ ไลน์ ไอ ดี ให้
โอ้โห
แปะไว้ตรงใต้คลิปใต้คลิปเลยว่า จีบแมทธิวต้องติดต่อไปทางไหนยังไงบ้างอ่าตอนนี้แมทธิวหาคู่นะครับ
อ่า
ตอนนี้เรากลายเป็นบริษัทจัดหาคู่เรียบร้อยแล้ว ปกติแล้วเราจะจัดงานปีใหม่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับแต่ว่าปีนี้เราต้องจัดหลังปีใหม่เพราะว่า ตัวอาจารย์ทั้งต้องไปญี่ปุ่นด้วยต้องมีงานหลายอย่างที่ต้องทำแล้วก็ปีหน้าเราก็เลยมองว่าอ่ะงั้นปีหน้าเราค่อยจัดละกันย้อนหลังแต่ว่าอันนี้ก็เป็นปีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันเนาะเป็นมินิปีใหม่เนาะ อันนี้รังอะไร อ่า
เมื่อวานน้ำพริกขายดีมาก
เมื่อวานขายน้ำพริกดีมากเลยน้ำพริกคำแพงทุกคนครับน้ำพริกแบรนด์ของน้องคำแพงลูกชายของอาจารย์นี่แหละเมื่อวานขายดีมากแล้วมันอร่อยมากเลยนะใครยังไม่ลองต้องลองนะครับ อืม น่ากินมาก
เลย
สมกับเป็น ซี อี โอ ร้านขายส้มร้านส้มตำมากเลยอ่ะ แต่กุ้งผอมลงเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยอมริต้าสูตรใหม่ทุกคนนี่คืออมริต้านะนี่คืออมริต้านะ กุ้งหายไปกี่กิโลแล้วอ่ะ ยี่สิบโลแล้วนะครับ หายไปยี่สิบกิโลแล้วสวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
เราใบใหญ่อะเดี๋ยวถือใบใหญ่
น่ากินมาก อือหือทิวน่ากินน่ากินน่ากินอันนี้จักบาทอันนี้จักบาท
อร่อยไหม อันนี้ประมาณสี่สิบกับพ่อนะครับ
อืมก็ให้หน่อยเลยเนาะ สี่สิบบาทให้น้อยมากเลยเนาะขายแพงมากเลยนะนี่
โอ้มันเยอะอยู่นะเนี่ย
แม่ทิวขายแพงมาก แม่ทิวหน่วยก้านดีเนาะ หน่วยก้านดีมากเลยแม่ทิวเปิดเอาไหมอาจารย์เปิดให้ เปิดร้านขายส้มตำอ่ะเอาไหม
ใครจะดูแลอาจารย์ครับไม่ที่ดูแลอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์หาคนมาดูแลเพิ่มก็ได้
เป็นวิธีไล่ออกทางนอก
เป็นการไล่ออกทางอ้อมพี่พีทคิดเหมือนกันเลย
เปิดไหมเอาจริงๆนะอยากเปิดร้านขายส้มตำมากเลย ทิวเปิดซะเนาะทิวเนาะ เปิดซะเนาะร้านตำบักหุ่งเนาะทิว
ได้เลยฮะ
นี่เปิดตรงนี้นี่ใกล้ๆนี่
เฮ้ยเราสิได้ขายบ่ล่ะครับ
จำจี้จวกพาลูกไปบวชถึงวัดถึงมาอีกาซี่กันแมงวันตดปิดนัดเปิดอีหลี ได้เปิดจริงๆด้วยทิว
เอาอีกทีป่ะครับนี่
ชื่อร้านมอทอการตำ
ขนมจีนขายดี
<laughs>
ขนมจีนขายดีเกิน
อ่ะใครโสดบ้างบ้านนี้ยกมือขึ้นเร็ว
วันนี้เหรอ
จะได้หาคู่ให้จบๆไปเลยหนึ่งโสดสองโสดอ่ะใครโสดอีกยกมือขึ้น อ่าเห็นไหมอ่ะคุณวุฒิเนี่ยเขาโสดคุณวุฒิโสดโสดแล้วเหรอ แน่ ไอ้ฟองโสดไหมฟอง โสดนี่นี่น้องฟองหนุ่มหล่อประจำ editor ของเราเนี่ยแมทธิวโสด ฝนโสด คนโสดเยอะจังขนมโสดไหมอ่ะ ฮะ โสดตุ๊กตาโสดไหม กระปิดกระปอย มันเป็นยังไงโสดกระปิดกระปอยอ่ะ เฮ้ยเราไปกินขึ้นไปกินของเราดีกว่าปะทิวปะ
น่ากินมากครับตำเหล่ารวมทุกอย่างในร้าน ที่สุดเลยอ่ะ
มาแล้วเหรอ ป้าใส่ถุงมาด้วย <laughs>
อยู่ร้านนี้เหรอครับ
จริงๆเราควรจะเอาจานไปใส่เนาะ
จะแบ่งใส่จาน
โอเคป้า และนี่คือกินสามคน วันนี้แมทธิวกับเอ็มต้องนั่งทานข้าวกับอาจารย์นะโต๊ะตรงนี้ด้วย
เอาเลยครับ
อืม
ปลาดุกไก่ย่าง
เว้ยนี่ตำอะไร
อันนี้ตำเหลารวมครับ
เหลา แล้วกลิ่นปลาร้าป้าศรีหอมมาก หอมมากๆแต่เป็นสูตรของปลาร้าป้าศรีนะครับเพราะว่า ป้าศรีเขาปรุงปลาร้าเองปิ้งปลาดุกเนี่ยชอบมากรอดูลาบปลาดุกก่อนโอ้
อันนี้ที่อาจารย์ตำเมื่อเช้าครับ
อันนี้อาจารย์ตำเหรอ
ใช่ครับหน้าตาดีมาก ปิ้งปลา
อันนี้หัวใจเนาะ อันนี้ตับขอยึดไว้ก่อนอันนึง อืม นี่ของชอบต้องกินสามคนนะ ป้าเทียวสามคนจริงเหรอแอบชิมเหลาเหลาแม่เทียวก่อน อืม
ยังไงครับเค็ม
เค็ม อร่อยอยู่นะแต่มันติดเค็มเพราะว่าปลาร้าของป้าศรีอ่ะ
นัว
เป็นนัวแห้งใส่เยอะไม่ได้ อันนี้ก็ดีอยู่นะ ดีนะเนี่ย อันนี้ตำซั่ว ป้ากินสามคน เพียงแต่เราที่รู้สึกว่า
ไม่หมดแน่ๆ
ตำซั่วก่อน อืม อร่อย นั่ง นั่งได้แล้ว มาเถิน
ตาม
<laughs>
อร่อย
อื
อร่อย
ม
อร่อยค่ะ
อร่อย
คิดถึงกีฬาสี ตอนเรียนอยู่บ้านสานาดีมาก
ห่อละสองบาท
เนี่ย เนาะ รสชาตินี้เลย อร่อยเนาะ
พี่ตีเอาไหมหมูทอด
กินข้าวก่อนดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวว่า อาจารย์ไม่อยู่ประมาณ ห้า วันไปญี่ปุ่นพาคำแพงไปเที่ยว แล้วก็จะกลับมาแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวไปอินเดียกันเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนนะครับ